สถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า สาม เจ็ด แปด หก ต่อไปนี้เสนอรายการ อะกีดะฮ์ โดยอาจารย์ฮาดีษ บุญมาเลิศ
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนวะบิฮินัสตะอีนลาฮาวละวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาลีลอะซีมวะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนะมุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะมันตะบิอะฮุมบิอิห์ซานินอิลายอมิดดีนอัมมาบะอ์ ร็อบบิชเราะห์ลีศอดรีวะยัสซิรลีอัมรีวะฮลุลอุกดะตัมมินลิซานียัฟกะฮูกอลี อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ขอความสันติความเมตตาความจำเริญจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้โปรดประสบแด่พี่น้องทุกท่านนะครับอัลฮัมดุลิลลาห์ครับพี่น้องวันนี้ครับเรานั้นก็ได้ทำการพูดคุยกันนะครับกับตำรับตำราเล่มใหม่นะครับที่มีชื่อภาษาอาหรับนะครับว่าอัลวะซาอิลอัลมุฟีดะ ลิลฮายาติสซะอีดะห์นะครับแปลเป็นไทยนะคร่าวๆนะครับนั่นก็คือเคล็ดลับดีๆนะครับที่จะทำให้ชีวิตของเราเนี่ยนะครับมีความสุขทั้งในดุนยาและในอาคิเราะห์ในแบบฉบับของผู้ศรัทธานั่นเอง และในตอนที่แล้วครับผมนั้นก็ได้เกริ่นถึงผู้ประพันธ์ตำราเล่มนี้นะครับนั่นก็คือท่านเชคอับดุลเราะห์มานอัสซะดีนะครับไปบ้างแล้วนะครับบางส่วนนะแต่แต่ยังไม่หมดนะครับในเรื่องราวของชีวประวัติของท่านเนี่ยถามว่าทำไมนะครับเรานั้นจะต้องทำการศึกษาในตัวของผู้ประพันธ์ก่อนนะครับเรานั้นจะได้รู้นะครับว่าผู้ประพันธ์เนี่ยนะมีความเอาใจใส่กับเรื่องราวของศาสนานี่มากน้อยขนาดไหนนะครับมีความรู้มีความเข้าอกเข้าใจในเรื่องราวของศาสนาเนี่ยนะครับอยู่ในระดับใดนะครับ ต่อมาครับพี่น้องนะหลังจากท่านเชคท่านเชคอับดุลเราะห์มานอัสซาดีนะครับในวัยเกือบยี่สิบปีเนี่ยนะครับท่านนั้นครับได้รับการขัดเกลาจากบรรดาบุคคลผู้เป็นครูนะครับ ให้เขานั้นได้มีหัวจิตหัวใจนะครับที่เรียกได้ว่าเป็นหัวจิตหัวใจที่สะอาดบริสุทธิ์จริงๆนะครับจรรยามารยาทนี่นะเป็นจรรยามารยาทที่มีความงดงามเหลือเกินนะครับ พี่น้องครับ บุคลิกนะครับของผู้มีความรู้เนี่ยเชคอับดุลเราะห์มานอัสซาดีเนี่ยนะครับ <coughs> ท่านนั้นนะเป็น บุคคลหนึ่งนะครับที่เรียกได้ว่า มีรูปร่างเล็กนะครับไม่ได้สูงมากนักนะท่านมีเส้น ท่านมีเส้น ผมเนี่ยนะครับที่ขาวนะครับแล้วก็มีเคราที่ขาวในตอนสามอายุสามสิบปีเนี่ยนะครับซึ่งเรียกได้ว่าถือว่า สิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้มอบให้กับท่านเนี่ยนะกับเคราขาวกับผมขาวเนี่ยนะครับในวัยสามสิบกว่าปีในวัยสามสิบปีต้นๆเนี่ยนะครับเรียกได้ว่าเอ่อเป็นสิ่งที่แตกต่างจากบรรดาผู้รู้ท่านอื่นๆนะครับแม้กระทั่งเชคอัลบานีเองเนี่ยนะครับ กว่าเคราหรือผมของท่านเนี่ยจะขาวเนี่ยนะท่านนั้นก็ล่วงเข้าสู่อายุสี่สิบปีนะครับแต่กับท่านเชคอับดุลเราะห์มานอัสซาดีนะครับท่านนั้นมีอายุเพียงแค่สามสิบปีนะครับแต่ ด้วยกับการกำหนดของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะพี่น้องนะครับทำให้เคราของท่านเนี่ยรวมถึงผมของท่านเนี่ยนะครับได้ขาวในช่วงเวลาดังกล่าวนะครับเราเองในฐานะผู้ศรัทธานะครับก็ไม่มีสิทธิ์นะครับในการตำหนินะครับในการตำหนิในการไม่ชอบนะครับกับสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้กำหนดได้มอบให้นะครับเพราะว่าสิ่งดังกล่าวนี้นะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามอบนะครับด้วยกับฮิกมะห์มอบด้วยกับความรอบรู้ของพระองค์นั่นเองนะครับซึ่งพี่น้องครับ นอกจากนี้ครับท่านนั้นมีลูกศิษย์นะครับหลักร้อยนะพี่น้องท่านเชคอับดุลเราะห์มานอัสซาดีเนี่ยนะครับด้วยกับความที่ท่านเนี่ยนะเอ่อเอาใจใส่ในเรื่องราวของศาสนาเนี่ยนะครับทำให้ท่านเนี่ยมีลูกศิษย์ หลักร้อยนะครับและลูกศิษย์ในหลักร้อยของท่านเนี่ยนะก็มีหลายสิบคนนะครับที่เรียกได้ว่าเป็นปราชญ์ระดับอาวุโส นะครับในใน ยุคหลังจากท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นท่านเชค มูฮัมหมัดบินซอและห์อันอุซัยมีนเองนะครับก็เป็นลูกศิษย์ของท่านเชคอับดุลเราะห์มานอัสซาดีด้วยนะครับหรือแม้กระทั่งเชคอับดุลลอฮ์อัลบัสซามเองนะครับท่านนั้นก็เป็น ลูกศิษย์ของ ท่านเชคอับดุลเราะห์มานอัสซาดีนะครับซึ่งพี่น้องครับกลับมานะครับที่ประวัติของท่านนะท่านครับมักจะเป็น บุคคลหนึ่งนะครับที่จะทำการตื่นนะครับถ้าเป็นเราเนี่ยนะอันนี้ปฏิเสธไม่ได้นะครับเราโดยส่วนใหญ่เนี่ยนะพี่น้องตื่นนะครับเมื่อได้เวลาละหมาดซุบฮี นะครับหรือบางคนนี่นะครับอาซานแล้วเนี่ยนะ ยังนอนอยู่เลยนะครับตื่นหลังจากอาซานซุบฮีแต่ท่านเชคอับดุลเราะห์มานอัสซาดีนะครับท่านนั้นเป็นบุคคลหนึ่ง นะครับที่ตื่นก่อนจะเข้าเวลาละหมาดซุบฮีถามว่าตื่นมาทำอะไรนะครับตื่นมาเพื่อที่จะกระทำละหมาดกิยามุลไลนะครับในยามค่ำคืนนะครับหลังจากนั้นเองนะครับเมื่อ เอ่อเสียงอาซานนะครับในเวลาซุบฮีเนี่ยนะดังขึ้นนะครับท่านนั้นก็ จะทำการ ออกจากบ้านของท่านเนี่ยนะครับไป ทำการละหมาดที่มัสยิดนะครับละหมาดเสร็จนี่ทำไงต่อนะครับท่านนั้นก็เริ่มนะครับในการสอนตำรับตำราของท่านเนี่ยนะครับหลังจากละหมาดซุบฮี เป็นต้นไปนะครับผม ซึ่งพี่น้องครับ ท่านนั้นก็เป็นบุคคลหนึ่งนะที่ชอบดื่มดื่มกาแฟนะครับดื่มกาแฟวันหนึ่งเนี่ยนะครับโดยประมาณเนี่ยห้าถึงหกแก้วด้วยกันนะครับซึ่งด้วยเหตุนี้เองนะครับบรรดาลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยนะจึง เรียกนะครับเรียกสถานที่หรือเรียกกลุ่มในการเรียนรู้ของท่านเนี่ยนั่นก็คือมัจญลิสอัลกอฮวะนะครับก็คือเป็นสถานที่กาแฟเนี่ยหรือเป็นสภากาแฟเนี่ยแหละนะพี่น้องมัจญลิสอัลกอฮวะนะครับเป็นสภากาแฟนะครับเพราะว่าท่านเนี่ยนะเป็นคนที่ชอบดื่มกาแฟเป็นอย่างยิ่งนะครับแต่ถึงกระนั้นก็ตามนะครับมันก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่มันน่าตำหนิแต่ประการใดนะครับอันนี้ก็เอามาเล่าให้กับพี่น้องนั้นได้ฟังนะว่าบรรดาดื่มกาแฟถึงขนาดที่บรรดาลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยนะเอาไปตั้งนะครับว่า สถานที่ที่ท่านท่านนั้นใช้ทำการเรียนการสอนเนี่ยนะครับนั่นก็คือมัจญลิสอัลกอฮวะนะครับเป็น สภากาแฟนะครับและเช่นเดียวกันนะครับท่านนั้นก็มีสวนอินทผลัมด้วยนะครับที่มีบุคคลนะครับผู้ที่มีฐานะร่ำรวยเนี่ยนะครับบริจาคให้กับท่านนะครับแต่เหนือสิ่งอื่นใดครับพี่น้องท่านนะครับก็ไม่ได้หมายความว่าเมื่อท่านเนี่ยนะได้รับที่ดินมาแล้วนะครับได้ รับต้นอินทผลัมมาแล้วเนี่ยนะครับท่านนั้นจะเอา ผลหรือเมล็ดอินทผลัมเนี่ยนะไปขายนะครับไม่ใช่นะครับท่านนั้นครับนำสิ่งที่ท่านได้มาเนี่ยนะไปส่งต่อนะครับไปมอบโอกาสให้กับบรรดาบุคคลผู้ที่ ยากจนนะครับอาจจะมอบให้คนยากจนนี่ไปทานอาจจะมอบให้กับคนยากจนนี่ไปขายนะครับเพื่อที่จะให้ได้มีเงินนะครับมาทำการ จับจ่ายใช้สอยนะครับในเรื่องที่จำเป็นของแต่ละคนนะครับนี่คือหัวจิตหัวใจของท่านนะครับที่ ที่ มีความใจบุญจริงๆนะครับที่มีความใจบุญจริงๆนะครับ พี่น้องครับ เมืองที่ท่านสอนนะครับในขณะนั้นเนี่ยนะมันยังเป็นเมืองนะครับที่ไม่ได้มีความเจริญนะครับการสอนของท่านนี้ก็ สอนนะครับเพื่อชนรากหญ้าจริงๆนะครับไม่ได้สอนบรรดาบุคคลผู้ที่มีหน้ามีตาแต่ประการใดนะครับครั้งหนึ่งครับมีแขกต่างเมืองนะครับมาเยี่ยมที่สถานที่ของท่านเนี่ยนะครับด้วยการแต่งตัวที่บ่งบอกถึงคนในเมืองนะครับเสื้อผ้านี่ดูดีนะครับชาวบ้านบางคนนะครับในสถานที่ดังกล่าวเนี่ยนะ ก็เปรยกันออกมานะครับว่าอาอูซุบิลละจึงมีคนเนี่ยนะครับไปฟ้องกับท่านเชคอับดุลเราะห์มานอัสซาดีนะคือด้วยกับ สภาพสังคมนะครับที่ท่านเชคอับดุลเราะห์มานอัสซาดีอยู่ในขณะนั้นเนี่ยนะ นะครับแน่นอนครับการมีคนในเมืองไปเยือนเนี่ยนะครับหรือมีคนแต่งกายดีเนี่ยนะเป็นแขกบ้านแขกเมืองเนี่ยไปหาเนี่ยนะครับแน่นอนครับเอ่อบางในบางมุมเนี่ยมันอาจจะก่อให้เกิดฟิตนะห์ได้นะครับผู้คนในชุมชนนะครับก็จึงกล่าวกันนะว่าอาอูซุบิลละฉันเนี่ยขอความคุ้มครองต่ออัลเลาะห์เลยนะดังนั้นเองนะครับจึง จึงมีคนนะครับไปฟ้องกับท่านเชคอับดุลเราะห์มานอัสซาดีนะครับท่านเชคอับดุลเราะห์มานอัสซาดีเนี่ยนะ จึงตอบกลับไปนะครับบอกว่า คนในเมืองเนี่ยนะที่แต่งตัวดูดีเนี่ยไม่ได้หมายความว่าจะต้องเป็นคนเลวกันทุกคนเป็นคนไม่ดีกันทุกคนนะครับพวกเขาเนี่ยมีนิสัยที่ดีนะดังนั้นนี่ พวกท่านเนี่ยนะคนในเมืองทั้งหลายเนี่ยนะอย่าได้ถือสาในเรื่องราวของกิริยามารยาทของผู้คนที่เป็นชาวอาหรับทะเลทรายในบางเรื่องบางมุมเลยนะครับนี่คือสิ่งที่ท่านเชคอับดุลเราะห์มานนะครับได้สอนนะครับแก่ลูกศิษย์ลูกหาของท่านนะครับว่าการที่ว่าจะดูใครดีการที่จะดูใครไม่ดีเนี่ยนะไม่ได้หมายความว่ามาจากเมืองหลวงหรือมาจากเมืองใหญ่นี่จะไม่จะเป็นคนไม่ดีกันทุกคนหรือในขณะเดียวกันก็ไม่ได้หมายความว่า จะเป็นคนชนบทแล้วเนี่ยนะครับจะต้องเป็นคนดีนะครับไม่ใช่นะครับทั้งหมดทั้งมวลเหล่านี้นะครับให้ดูที่หัวจิตหัวใจนะครับเช่นที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นก็ได้สอนเราเอาไว้ในเรื่องดังกล่าวนี้ด้วยนะครับ พี่น้องครับ ในส่วนของมัจลิสของท่านเนี่ยนะที่ทำการเปิดนะครับให้ลูกศิษย์ลูกหาได้มาเรียนกันเนี่ยนะครับความที่มัจลิสของท่านเนี่ยนะครับหรือสถานที่เรียนรู้ของท่านเนี่ยนะหนาแน่นนะครับไปด้วยกับบรรดาลูกศิษย์ลูกหาบรรดานักเรียนผู้ที่มารับความรู้ต่างๆเนี่ยนะครับทำให้นะครับแถวข้างหลังๆเนี่ยนะครับมักที่จะไม่ค่อยได้ยินกับเสียงของท่านนะครับท่านเชคอับดุลเราะห์มานนะครับอาดาวีเนี่ยนะครับครั้งหนึ่งครับเห็นสภาพเช่นนี้นะครับจึงเสนอนะครับว่าโอ้ท่านเชคอับดุลเราะห์มานอัสซาดีเอ๋ย ท่านเนี่ยนะสมควรที่จะใช้ไมโครโฟนสมควรที่จะใช้เครื่องขยายเสียงเพื่อที่จะทำให้คนไกลๆนี่ได้ยินเสียงของท่านรวมถึงรวมถึงมุสลิมที่อยู่ตามบ้านเนี่ยนะครับก็จะได้ยินเสียงของท่านด้วยนะจะได้เรียนกันอยู่ที่บ้านเนี่ยนะครับด้วยกับความสะดวกสบายนั่นเอง แต่ในขณะนั้นนะครับท่านเชคอับดุลเราะห์มานอัสซาดีนะครับบอกว่าฉันไม่อยากเป็นคนแรกๆเนี่ยที่ทำการใช้มันในเมืองดังกล่าวนี้นะครับด้วยกับความความวาระของท่านนะนะพี่น้องนะครับเพราะว่าในยุคนั้นเนี่ยนะครับต้องยอมรับนะครับว่าไมโครโฟนลำโพงนะหรือสื่อทีวีต่างๆเนี่ยนะครับเพิ่งจะมีมานะครับแล้วบรรดาผู้รู้ในยุคนั้นหลายๆคนนะครับเมื่อเห็นว่าสื่อดังกล่าวเนี่ยนะถูกใช้ซะส่วนใหญ่เนี่ยนะครับไปเพื่อการฝ่าฝืนต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยนะครับใช้ในการร้องรำทำเพลงนะครับใช้ในการเกี่ยวพาราสีนะครับผู้รู้หลายๆคนในยุคนั้นเนี่ยนะพี่น้องนะครับเราเองนี่ก็ไม่มีสิทธิ์ตำหนินะเพราะว่าด้วยกับสภาพนะครับของคนในยุคนั้นเนี่ยนะครับที่อาจจะไม่ได้มีความรู้ในเรื่องราวของอุปกรณ์เหล่านี้มากพอเนี่ยนะครับก็มองว่าอุปกรณ์เหล่านี้นี่ใช้ไปเพื่อที่จะฝ่าฝืนต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาดังนั้นเองใครก็ตามนะที่ใช้อุปกรณ์ดังกล่าวนี้นะครับเท่ากับว่าเขานั้นเนี่ยนะครับพยายามที่จะหาทางในการฝ่าฝืนต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยเหตุนี้เองนะครับด้วยกับความวะเราะของท่านเชคอับดุลเราะห์มานอัสซาดีเนี่ยนะครับจึงทำให้ท่านเองเนี่ยก็กังวลนะครับว่าการที่ท่านใช้ไมโครโฟนใช้เครื่องขยายเสียงเนี่ยนะครับมันจะเป็นการให้ผู้คนเนี่ยเข้าใจผิดหรือเปล่าว่าท่านนั้นกำลังสิ่งที่ฮารอมอยู่นะครับแต่เหนือสิ่งอื่นใดนะครับ ท่านเชคอับดุลเราะห์มานอัสซะดีนะครับก็ได้ปฏิเสธไปนะครับในเบื้องต้นนะครับแต่ท่านเชคนะครับอาดาวีเนี่ยนะครับก็จึงแนะนำ ให้กับท่านนะได้ทราบนะครับถึง ถึง หลักในการใช้งานของอุปกรณ์ต่างๆของพวกนี้นะครับบอกว่า หากท่านไม่ใช้มันในเมืองนี้ผู้คนก็จะคิดว่าการใช้มันเนี่ย จะต้องเป็นการฝ่าฝืนต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างเดียวผู้คนนี่ก็จะพากันคิดกันไม่ดีอย่างแน่นอนผู้คนเนี่ยก็จะไม่รู้จักวิธีใช้ทั้งไมโครโฟนทั้งเครื่องขยายเสียงเนี่ยไปในหนทางของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแน่นอนท่านเนี่ยลองใช้เถอะนะลองใช้สิ่งดังกล่าวเนี่ยที่อัลเลาะห์ได้มอบให้เนี่ยนะครับทั้งไมโครโฟนทั้งเครื่องขยายเสียงเนี่ยเพื่อที่จะทำการบอกกล่าวในเรื่องราวของอัลลอฮ์เพื่อที่จะทำการเผยแพร่ในสุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วท่านเนี่ยจะทำให้คนในสังคมในหมู่บ้านของท่านเนี่ยได้เห็นนะว่าไอ้เครื่องพวกนี้ จริงๆแล้วเนี่ยมันก็มี ประโยชน์นะครับว่าไอ้เครื่องพวกนี้นะจริงๆแล้วนี่มันก็มีประโยชน์นะครับซึ่งเมื่อท่านเชคอับดุลเราะห์มานอัสซาดีได้ฟังเช่นนี้นะครับท่านนั้นครับก็ จึง เห็นชอบนะครับในการสั่งซื้อนะครับในเครื่องขยายเสียงแล้วก็ไมโครโฟนเนี่ยนะครับเพื่อที่จะใช้ในการคุตบะห์ในวันศุกร์นะครับรวมไปถึงทำการสอนในเรื่องราวของศาสนาด้วยนะครับและผู้คนก็เห็นจริงๆนะครับว่าสิ่งดังกล่าวนี้นี่จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้มีพิษมีภัยเลยมันอยู่ที่มันอยู่ที่จะเอาไปใช้อย่างไรมากกว่ามันอยู่ที่คนไปใช้มากกว่าว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยจะใช้ไปเพื่อที่จะทำการฝ่าฝืนอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือจะใช้มันไปนะครับเพื่อที่จะเอ่อเรียนรู้และทำความรู้จักกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากันแน่นะครับอันนี้เนี่ยนะพี่น้องเราเองก็เช่นเดียวกันนะครับในยุคที่ เครื่องไม้เครื่องมือเนี่ยนะหรืออุปกรณ์อำนวยความสะดวกเนี่ยมันเต็มไปหมดเลยนะครับในยุคของเราเนี่ยนะพี่น้องนะครับ Facebook ก็มีมือถือก็มีอินเทอร์เน็ตก็มี Wi-Fi ก็มีนะครับเรานั้นครับลองพิจารณาดูนะครับว่าวันนี้ครับเรานั้นได้ใช้สื่อต่างๆเหล่านี้เนี่ย ไปหนทางไหนนะครับเรานี่ใช้ไปดูเรื่องราวของการทำนายทายทักนะครับในเรื่องราวของโชคชะตาราศีหรือไม่ เรานั้นใช้ไปเพื่อที่จะทำการโพสต์หรือพิมพ์ด่าใครหรือไม่เรานั้นใช้ไปเพื่อที่จะทำการกระจายเผยแพร่ข่าวเท็จหรือไม่หรือเรานั้นใช้ไปนะครับเพื่อที่จะทำการแชร์เพลงฟังเพลงดูหนังดูละครซะส่วนใหญ่นะครับนี่แหละครับพี่น้องนะถ้าหากเราใช้ไปในมุมแบบนี้นะครับแน่นอนครับ พวกสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะมันก็จะมาสร้างความเสียหายนะครับให้กับบัญชีของเรานะครับบัญชีตรงนี้คือบัญชีนะที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราเองครับ เอ่อ ไม่ได้หมายความว่าวันนี้เนี่ยเรานั้นจะต้องเลิกเล่น Facebook เลิกใช้อินเทอร์เน็ตเลิกใช้มือถือแต่เราเนี่ยเลือกใช้ได้นะครับใน Facebook เนี่ยนะพี่น้อง มีบทความศาสนาเนี่ยนะหรือเพจศาสนาเนี่ยอยู่มากมายจริงๆนะครับวันนี้นี่เราพิมพ์ไปว่าศาสนาอันอิสลามนี่ใน Facebook นี่ขึ้นมาเพียบ นะหรือยิ่งกว่านั้นนะพี่น้องพิมพ์ไปใน Google นะครับว่าศาสนาอันอิสลามพิมพ์อัลลอฮ์พิมพ์ซุนนะห์เนี่ยนะครับขึ้นมากันเพียบเลยนะครับอยู่ที่ว่าตัวของเราเนี่ยนะครับมีความเอาใจใส่กับเรื่องราวดังกล่าวนี้มากขนาดไหนนะครับ พี่น้องครับหลังจากนั้นเองนะครับเมื่อท่านเนี่ยนะได้ทำการใช้เครื่องอำนวยความสะดวกในการสอนหนังสือนะครับก็ นับได้ว่าเป็นที่ตอบรับกับผู้คนในยุคในสมัยนั้นจริงๆนะครับทำให้ สถานที่ในการเรียนของท่านเนี่ยนะจากที่แน่นอยู่แล้วเนี่ยนะครับมันยิ่งแน่นเพิ่มขึ้นนะครับมันยิ่งมีความ มีความแออัดมากยิ่งขึ้นนะครับจนกระทั่งครับท่านนั้นก็ได้ทำแบบนี้นะใช้เวลาในการเรียนการสอนเนี่ยนะครับอยู่หลายปีนะครับทั้ง หลังจากละหมาดซุบฮีนะครับแล้วก็หลังจากละหมาดมักริบด้วยหลังจากอัสรีด้วยนะครับท่านนั้นก็ได้ทำการสอนนะครับ และท้ายที่สุดครับพี่น้อง ในช่วงสุดท้ายของชีวิตของท่านเนี่ยนะครับท่านนั้นก็ล้มป่วยนะครับแล้วก็ได้รับการรักษานะครับเป็นจังหวะเดียวกับที่ท่านนั้นได้ทำการแลกเปลี่ยนความรู้นะครับกับบรรดาผู้รู้ในดินแดนของเลบานอนนะครับรุบนานนั่นเองนะครับเพราะว่าท่านนั้นได้ไปรักษาตัวอยู่ที่นั่นนะครับจนกระทั่งครับท้ายที่สุดแล้วนะครับท่านนั้นก็ อาการป่วยของท่านเนี่ยนะก็ไม่ได้ดีขึ้นนะครับจนกระทั่งท้ายที่สุดครับท่านนั้นก็ได้ถึงแก่อาญัลของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวัยหกสิบเก้าปีนะครับซึ่งในขณะนั้นเองนะครับผู้คนในอุไนซาเนี่ยนะซึ่งเป็นบ้านเกิดเมืองนอนของท่านเนี่ยนะครับเรียกได้ว่าในเมืองนั้นเนี่ยนะเต็มไปด้วยความโศกเศร้าเสียใจของผู้คนนะครับเต็มไปด้วยความเงียบสงัดนะครับด้วยกับการคิดถึงนะครับในสิ่งที่ท่านนั้นได้กระทำมาโดยตลอดและนี่แหละครับพี่น้องนะก็คือประวัติเพียงคร่าวๆเท่านั้นนะครับของผู้รู้ท่านหนึ่งที่ทำการประพันธ์หนังสือเล่มนี้ที่เรานั้นจะทำการเรียนในตอนถัดๆไปซึ่งผู้รู้ท่านนั้นก็คือท่านเชคอับดุลเราะห์มานอัสซะดีรอฮิมะฮุลลอฮ์นะครับสำหรับการบรรยายนะครับในวันนี้นี่ก็คงจะต้องกล่าวจากลาเพียงเท่านี้วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์ฮาดีษบุญมาเลิศ ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลามคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธาสื่อบริการสาธารณะสื่อที่ไม่มีโฆษณา ร่วมสนับสนุนการทำงานศาสนาได้ที่ ธนาคารกสิกรไทย เลขที่บัญชี ศูนย์ ศูนย์ เก้า แปด สี่ เก้า สาม เก้า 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 ชื่อบัญชีวิทยุเสียงอิสลาม